สวัสดีครับ พบกับช่องรถขุดสายซิ่งครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกๆคน วันนี้มาดูนาครับ อยู่บ้านตะเสาครับตอนนี้ มาชมข้าวครับ น้ำก็มีแล้วครับผม ชมข้าว น้ำขึ้น เอาปุ๋ยครับ ปุ๋ย แปลงนี้ 28 ไร่ครับ น้ำแล้ว อัดน้ำไว้เต็มที่ครับ ล้นคันนาเลยครับ กลัวแล้งครับ ก็เลยต้องอัดน้ำไว้ บรรยากาศฝนก็ใกล้จะถล่มลงมาแล้วครับผม ท้องฟ้า อันนี้นามรดกภรรยานะครับผม นาเมียครับ บ้านตะเสาครับ อันนี้ก็เรียกบ้านอะไรแถวนี้ บ้านทานตะวัน บ้านทานตะวันครับ นาเมียครับ อันนี้ นาเมียแต่เราเป็นคนทำครับผม เป็นคนปลูกข้าวครับ น้ำเต็มเลยครับ ข้าวก็กำลังเริ่มจะงามครับผม อีกประมาณสัก10 วันก็จะมาลงปุ๋ยอีกทีนึงครับ พาชมรังมดครับผม สวยงามมากครับ นี่ครับ รังมด มันทำรังครับ สวยงามมากครับธรรมชาติ บ้านเราครับผม ว่างเว้นจากงานขุดดินครับผม อันนี้ ถ้าพูดไปครับ อาชีพหลักคือทำนานะครับผม อาชีพหลักของผมนี่ทำนาเลย ก่อนที่จะมาทำรถ ก่อนที่จะมา ทำธุรกิจรถครับผม ก็ นี่แหละคืออาชีพผมครับ ทำนาเลยครับผม อันนี้คืออาชีพหลักครับ ว่างเว้นจากการทำงานครับ จากการทำนาจบฤดูกาลครับผมก็ ไป ทำอาชีพ รถครับผมรถ ขุดดินรับถมที่ครับ นี่คืออาชีพ แรกนะครับที่ทำ ก็อยู่บ้านนอกครับ บ้านนอกเราก็มีความสุขอย่างหนึ่งครับผมไม่ต้องไป ดิ้นรนอะไรมากมายครับ เงินอาจจะได้น้อย ตอบแทนมาอาจจะได้น้อยครับแต่บวกกับความสุขที่มี คือ อย่างน้อยก็ต้องทำครับข้าว5 บาทก็ต้องทำครับ ข้าวราคาถูกยังไงก็ต้องทำครับ บวกลบคูณหารแล้วเสมอตัวก็ต้องทำครับเพราะว่าทำมาแต่ก่อนแล้วครับ ถามว่า จะให้ไปทำอย่างอื่นก็ ไม่ work ครับ จะให้ไป ปลูกอย่างอื่นก็ ไม่รู้จะปลูกอะไรครับ ตลาดมีรองรับหรือเปล่าครับ แต่ นานี่ ถ้าเวลาขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองจำเป็นจริงๆครับ ยังงัดข้าวในยุ้งออกมา เพื่อจำหน่ายครับผม เป็น ยังพอหาเงินให้ลูกไปโรงเรียนได้ครับ อาจจะเป็นเงินเก็บครับผม คือพูดง่ายๆเป็น เงินเก็บแหละเงินออม เอาเงินมาลงทุน เหมือนกับหยอดกระปุกครับผมเหมือนกับเลี้ยงหมูอะ เลี้ยงหมูถามว่าได้กำไรไหมครับไม่ผมว่าน่าจะ ไม่ได้ครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้ ทำเป็นธุรกิจ ขนาดนั้นครับพวกเลี้ยงหมูเลี้ยง เพราะเรา ไม่สามารถที่จะ ตั้งราคาได้ครับ ก็เหมือนข้าวเหมือนกันครับผม ปีไหน ผลดีราคาได้ก็ เป็นความโชคดีไปครับเหมือนกับเล่นการพนันอย่างนั้นแหละครับ แต่ มันไม่ผิดกฎหมายเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นกข15นะครับผม ลิข้าวหอมมะลิกข15ครับอาจจะเกี่ยวขายเลยครับตัวนี้ ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วครับ รอบสองก็น่าจะวันที่ ไม่เกิน20ไม่เกิน20กันยาครับผมรอบสอง ข้าวกข15ก็ ข้าวก็จะเริ่มตั้งท้องก็ช่วงประมาณวันที่15เนี่ยครับ ประมาณ15นี่ก็เริ่มท้องแล้วครับ ตัวไหนที่ แข็งแรงครับแสงได้ครับ ช่วงเวลาแสงได้ก็โอเคครับตั้งท้องเลยครับข้าวเป็นข้าวไว้แสงครับตัวนี้ ปีนี้ก็พอได้ครับผมไม่ถือว่า สวยมากมายครับ พอได้ครับเนื่องจากปีนี้ เริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยสวยครับเพราะว่า เนื่องจากฝนฟ้าอากาศครับผม ช่วงแรกก็ตกมาครับมาแล้งแล้งแล้วก็สักหน่อยก็หญ้าขึ้นครับแล้วก็ตกอีกครับ เราไม่ใช่นาระบบชลประทานครับผมอาจจะ คุมน้ำไม่ได้ครับ ครับ นี่ครับมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมครับว่าหลังจากที่ไม่ได้ขุดดินหรือว่าไม่ได้วิ่งรถครับผม ไม่ได้ทำธุรกิจดินช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาทำอะไรครับเนี่ยครับ คืออาชีพของผมครับเนี่ยอาชีพเลยอาชีพหลักเลยครับ ชาวนาครับผม อาชีพรถนี่ไม่ใช่อาชีพหลักนะครับ เป็นอาชีพเสริมครับผม โอเคครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับผม